P B Card Games นะครับอ่าไฟกับไฟเตอร์เดย์นะครับ ก็สวัสดีน้องๆสวัสดีพี่เดย์นะครับ
ดีครับ
สวัสดีครับ หลังหลังจากโดนไล่ยำมาหลายแมตช์นะครับ แมตช์นี้หมายมั่นปั้นมือว่าต้องสู้ได้ดีแน่นอน <laughs> ถอย
อ่ะมาได้เลย
เหมือนเดิม อ่า ออกก่อนก็พี่เดย์นะ แต้มมากกว่าเริ่มก่อน เบลอเบลอเบลอ
ได้ได้ได้
สอง
ครับผม อุ้ย
สามอ่ะผมก่อนนะ
ได้เลย
ปู้
อืม
ปู้เดี๋ยวนะ
อืม
ปู้แล้วผ่านเลย ผ่านเลยครับผม
ผ่านเลยเหรอ คอดอ อืมมีห้าเม็ด
หนึ่งสองสาม
ใช้ให้คุ้มก็
สี่
อ่ะวางในซัดก่อนครับห้า ประสาทแห่งการกลืนกินแล้วผ่านเลยครับ
โอ้ย
start step ของคู่แข่งนะครับจะได้ call จาก trash มาที่ reserve ครับ
กลับมา โอเค คอสเต็ปดอสเต็ป อ่าแล้วก็มันมันจะยกด้วยไหมถ้าเกิดเลเวลสองมันยังไงนะ
ถ้าเลเวลสองนะครับ start step ของเราครับต้องนำสปิริตของคู่แข่งหนึ่งใบขึ้นมือ
start step
start step เรา
ของเราอ่าโอเค
อ่าของของผมอ่ะ
ก็คือถ้าเกิดผมผ่าน
อืม
turn ผมลงสปีดปั๊บเลเวลสองผมโดนยก
ใช่ใช่แต่นี้เลเวลสุดเลเวลหนึ่งอยู่
โอเค อ่ะทำลาย Nexus ให้หน่อย Double Blaster รีเวบอน
อีกแล้ว ทำลายเก่งฮะ เด็ก <laughs> สายอยู่ไม่ได้ตายพังตลอด อะไรกันนี้
อืม
แล้วขอสองเม็ด
อืมอืมเดี๋ยวนะผมจะเล่นอะไรดีหนอ เล่นอะไรดีหนอ
อืม
แหมคงไม่มีเทพมานาคีหรอกมันต้อง ได้เซตอะเอ้าเซตเบิร์ดผ่าน turn
อ่ะ
ผ่าน turn
คอ ดออีเฟส นี่ซัดนี่พังมันว่าเล่นเลยให้ตายเถอะ อืม เอาไงดีอ่าลงลงลงกระต่ายสามครับ
อ้าวรออยู่เลย
อัญเชิญ
ก็บ้าแล้ว
มา
ไม่มีไม่มี
คอไปที่ reserve หนึ่งเม็ดครับ
ไม่มีไม่มี
<laughs>
ไม่มา
แล้วก็ที่เลเวลสองนะครับถ้าสปิริตนี้ถูกทำลายเราสามารถส่ง call จาก reserve เนี่ยไป trash ได้สปิริตนี้จะขึ้นมือ
ผมจะทำการคอมบูได้เรื่อยๆ อ่าถูกทำลายนี่คือถูกถูกทำลายโดยวิธีอะไรก็ได้เหรอครับ
ครับงานผ่านเลย ถูกทำลายโดยคู่แข่งเท่านั้นเลยครับ
อ่า ป้องกันอะไรก็คือได้หมดใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ย หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าผ่าน turn
นับคอแล้วแปลว่าจะง้างอีกแล้ว
<laughs>
เป็นนักดาบนะ โอ้ย ว่าไงดีล่ะเนี้ย อืม ลงสาม สามสี่จั่ว อืม อ่ะลงลงลงสามคอครับ
ครับผม
อัญเชิญ อัญเชิญที่เลเวลสอง แล้วก็ซิลครับผม เมื่ออัญเชิญจั่วครับ
อ่าฮะนั่นแหละมันได้ใช้แล้ว
อะไร
เปิดเปิดเปิด <laughs> เมทัลริเฟอร์ก่อนเลย
มา
<laughs> สองตัวนั่นแหละ <laughs> ไม่รอแล้ว
เอานะ
เอาแล้ว
โดนทำลาย ย่อยยับ
ได้ได้อัญเชิญฟรีไหมอ่ะได้อัญเชิญฟรีไหม
หาเอฟเฟกต์ ได้ครับได้เลเวลสองเลเวลสองได้ครับ
อ่ะโอเคอย่างดี นึกว่าจะไปเกิดแล้วผม
อ่าเมทัลลิเฟอร์เหรองูไป
โอ้ยเดี๋ยวงูสแปมได้อีกอ่ะแต่ว่าอย่างนี้ถึงจะสนุกมันต้องอย่างนี้แหละ
อ่าครับเรียกว่า power บี พี เท่าไหร่ครับ
บี พี อ่าตอนนี้สามหมื่นจ้า
บี พี สามหมื่นสามหมื่นเลยเหรอ
สามหมื่นครับคุณคุณฟังไม่ผิดครับสามหมื่นหรือสามสิบเค
โอ้โห โหดมากโหดมากเอาไงดี เมทัลลิเฟอร์มีขอเท่านั้นโอเคแล้ว ถ้าเกิดอ่าเลเวลลดลงอะครับ ต้องวางกี่เม็ด
เลเวลลดหมายถึงผมเหรอ
ใช่ตอนนี้มีคอห้าเม็ดเนาะ
ก็โดน โดนดูดเม็ดเดียวก็จบแล้วเนี่ยอ่ามันเป็นหกเม็ดพอดีเลยโดนดูดเม็ดหนึ่งก็เลเวลหลุดแล้วเป็นเหลือจะเหลือสองหมื่น
หลุดเหลือ เหลือสองหมื่น
ครับ
สองหมื่นก็ยังเยอะกว่าเราอยู่ดี เอ่อ มันมีเลเวลอะไรบ้างครับสามสี่ห้าอย่างนี้เหรอ
มีสามสี่ห้า
ครับใช้กี่เม็ดบ้าง
อ่าหนึ่งสามหกครับ
หนึ่งสาม หกหนึ่งสามหกอ่ะตอนนี้มีหกเม็ดเหรอ
ใช่ครับเต็มเปรี้ย เลเวลสูงสุด
เออหนักใจ ต้องใช้ใบนี้ เพื่อที่จะ เทียบ บี พี แพ้แต่ก็ไม่แพ้โอเค แพ้แต่ไม่แพ้
<laughs>
<laughs> แพ้แต่ไม่แพ้เอางูโจมตีครับผม skill งูครับเมื่อโจมตีครับอัญเชิญแทสกับมือได้ครับ
โอเค
สามคอ
อย่าบอกว่ามือก็งูนะ
สามคอ
<laughs> มือก็งูอีก
เป็นสิบสองป่ะสิบสองป่ะ สิบสองจักรพรรดิเทพ สิบสองจักรพรรดิเทพสามเม็ด โอเค ได้อยู่แล้วก็ที่เลเวลนี้ ตึ๊ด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 ได้เลยได้เลย อัญเชิญจากมือก่อน โอเค ตัวนี้จะถอดคอได้สามเม็ด
เขา
อัญเชิญที่เลเวลสอง ถอดคอสามเมตร
ไอ้นี่ไอ้นี่ผมถามหน่อยอ่าเดี๋ยวถ้าเกิดกันน่ะผมต้องส่งคอไลท์เหมือนเดิมใช่ไหม
ไป ถ้ากันใช่ถ้ากันต้องส่งคอไลท์ไปวอยและตัวนี้ครับที่เลเวลสองนะครับซีลอยู่ครับผมเมื่อสปิริตที่มีคำว่าสิบสองจักรพรรดิเทพ ในชื่อการ์ดนะครับถูกทำลายโดยคู่แข่งจะส่งคอหนึ่งเม็ดบนสปิริตกับ ultimate ไปวอยด้วยครับ
สปิริต ultimate ไปวอยเดี๋ยวนะตอนนี้คือลงมาผมโดนดูดสามก่อนไหมยังไงนะ
ดูก่อนสามสามก่อนอ่ะ
อ่าดูดก่อนสามก่อนอันนี้ไป reserve ไหม
ครับผมอ่าไปไปแท้ครับไปแท้
อ่า ไป ไปแท้เลยเหรอ
ใช่ไปแท้เลยถ้าจะบล็อกก็คอไลท์ไปวอย
อ่ะที ทีเนี้ย ถ้าจะบล็อก
ถ้าตัวนี้ถูกทำลาย
อ่าแต่ว่าพลัง
อืมถ้าถูกทำลายก็เอาคอไปไปวอยอีก
แต่พลังผมเยอะกว่าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แล้วแล้วเดี๋ยวนะจากในมือแล้วจากในแท้พี่เดย์ไม่อัญเชิญเหรอ
มือมืออัญเชิญแล้วแต่แต่แท้ไม่ไม่อัญเชิญคอไม่พอ
อ๋อโอเคนะอันนี้คือการเดี๋ยวนะสั่งถ้าเกิดผมกันก็คือไอ้นี้หนึ่งเม็ดแล้วก็พอตายปั๊บผมส่งอีกหนึ่งเม็ดไปไปไหนอ่ะ
ใช่ ไปวอยครับ
อุ้ยต้องเสียคอสองเม็ดเลยเหรอ อุ้ย
เอาวะ
บ้าไปแล้ว
อืมต้องแลกเปลี่ยนกันหน่อยนิดนึงนิดนึง
โอ้โห ไม่ต้องแลกเลยรับไลค์ก็ได้ ไม่แฟนไม่แฟน
เอาเข้ามาเข้าไปสอง
โอ้
สอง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  gem สอง
อ๋อ double เหรอ
gem
โอ้ตายตาย
double ครับ อืมเดี๋ยวเราก็จะโดนจับแช่เนาะ
อืม
โอเคงั้นผ่านครับ
โอ้ นี่เป็น นักเล่นที่ว่าแบบคุมบอร์ดเก่งนะเนี่ย ปวดหัวจะปวดหัว คอดรอมา โอ้โห หนักหนาเอาการครับต้องบอกว่าหนักหนาเอาการ เดี๋ยวนะตัวไหนดีวะ อันนี้ตีอยู่แล้วแหละหนึ่งสองสามสี่ห้าหก อืม อืมแช่ก่อนดีกว่า <laughs> ไม่ต้องคิดอะไรมาก <laughs> คิดมากไปลงลง
แช่ก็
ลงแล้วปวดหัวตีเช็ค
ขอตั้งเยอะห้าครับ
อ่าแช่สองตัวนั้นแหละ
โอ้ใช้ได้ตั้งสองตัว แย่เลย
ลุยต่อแค่ซิมโบเดียว
รับไลท์แท้ไป
ผ่าน turn ครับ end step
End step อ่าคอดอ รีเฟส กลับมาหนึ่ง step ฝากไว้ก่อนโดนแช่ละสองตัวต้องหาทาง ขึ้นไปตีให้ได้เลย
ก็ลงใหม่แล้วตีไงลงใหม่แล้วก็ตีไง
อืม ลงใหม่เลยนะ
<laughs> มันยากขนาดนั้นเลยลงใหม่ แต่ละคลิปแต่ละคลิปแต่ละคลิปพี่เดย์นี้ไม่ต่ำกว่าห้าตัว
โอ้โห เออ มีอะไรบ้างไม่มีเลย อืม จะโดนแช่ยาว จะเทปมา อืม
เชได้แค่สองตัวเอง
เซตเบิร์ดแบบไหนดี คิดก่อน อืม เจอ อืม ตีจับแช่เราต้องลงไปกัน ลงไปกันมีคออยู่ เท่านี้ ปรับเวล ปรับเวลให้เป็นสอง อืม ก็ไม่มีฮะ ลงไปลงไปลงไปแต่สองลง อืม เซตเบิร์ด แล้วผ่านเลย
อ้าวผ่านงั้นเหรอ ขอสเต็ปหน่อยจ้ะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวนะงู เดี๋ยวตัวน่ารำคาญทั้งนั้นเลย ถ้าเราแช่เราต้องต้องแช่สองตัวไอ้ตัวนี้มีมีมีปัญหาอะไรไหม <laughs> ถามว่า
ตัวนี้เหรอตัวนี้เมื่ออัญเชิญส่งคอหนึ่งเม็ดบนสปิริตไปที่ reserve ครับหมดแล้วมีแค่นี้
บนสเปรีจะเป็น skill ตอนอัญเชิญอ่ะพี่
ใช่ครับเมื่ออัญเชิญครับ
คอร์สคอร์สเท่าไหร่นะ
คอสสี่ครับ
คอร์สสี่เหรอ พลังเท่าไหร่ครับพี่
สี่พันเท่านั้น
สี่พัน
ใช่
อ่ะต้องลองดูหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแบบ ไม่ได้เบิ่มเบิ่มอ่ะไม่ได้ไม่ได้ต้องต้องจัดหน่อยแล้ว จ่ายหก
ครับ
เซฟิโรแอริส
อะไรกันครับเนี่ย
ก็เหมือนเดิมนะไอ้นี้เคยแล้วอ่าถอดคอไม่ได้เลเวลสุดท้ายแต่ว่าเลเวลแรกก่อนไอ้นี้คือถ้าลงมาไม่ใช่หมูกระมอนอิมมาจินแล้วก็กรงเล็บวิหดลงมาในสภาพอ่อนแรงนะครับ
ถอดคอไม่ได้ ได้ได้เลย
ก็มีอยู่แค่นี้สองตัว เมทัลิเฟอร์ตีเช็คหน่อย
อืม สี่
อ่าเดี๋ยวนะไอตัวด้านซ้ายตายไม่มีอะไรนะ
ไม่มีครับ
แช่ตัวเดิม คู่เดิมเลย
ครับผมได้เลย อ่า
ไอตัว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 อีกตัวหนึ่งอันไอไออีกตัวหนึ่งอันถ้าเกิดว่า อ่าโดนทำลายเหมือนกันใช่ไหมอันนั้น skill มันโดนทำลายด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคสองตัวนั่นแหละถ้างั้นถูกแล้วลุยต่อสองหมื่น
ใช่ เจมเดียวเนาะ
เจมเดียวจ้ะ
รับไลท์
หลายเทด้วย
ไลท์แท้ไลท์แท้
โอ้ยใจคอจะรับแต่ลายแท้ไม่ลงมาเผื่อซิลเลยโอเคผ่าน turn ผ่าน turn
ผ่านแล้วคอ รอ ดีเฟส ต้องมีอะไรมาพลิกบ้างล่ะแปว อืม ขอขยับไม่ได้แต่ผม
ขอขยับได้ขยับได้ครับไอ้ตอนนี้คือทุกอย่างแค่ลงมาอ่อนแรง
ผ่อนแรง โอเค พอมีเท่านี้จ่ายสาม โอเค ตอนนั้น บี พี เท่าไหร่เอ่ย
บี พี ตัวยืนใช่ไหมครับหนึ่งหมื่นครับ
หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นเท่าเหรอ อืมหนึ่งหมื่นเท่าเหรอ ไม่มีปัญหา ลงสด อ่ะ Imagine Brave จ่ายสามครับ
โอเค
ไม่นอนเนาะ
ไม่นอนไม่นอนอันนี้ถูกต้องเลยถูกต้องเลยเป็นเป็นเป็นเผ่าอิมาจินถือว่าไม่นอน
ครับผม เลือกที่จะทิ้งมือ power หมื่นเท่า มือกี่ใบ
มือมือผมเหรออ่าเดี๋ยวหนึ่งสองสามมือหกใบ
โอ้โหหกใบเลยเหรอ ทิ้งมือมันจะมีประโยชน์อะไรวะ ยกดีกว่า อะไรอะไรคอร์สเท่าไหร่หกปะ
แอลิสคอร์สหกครับ
คอร์สหกยกได้
ยกเหรอมันใช้คำว่ายกเหรอ
นำ spirit cost ไม่เกินหกของคู่แข่งกลับขึ้นมือครับ
ว่าเป็นสีม่วงที่น่ารังเกียจอีกแล้วเอา skill สีขาวมา
<laughs>
เดี๋ยวนะ double ซีโบด้วย
อ่ะ ใช่ใช่
เอามาเลย
กลับไปตียก ขึ้นไปลงใหม่
อันนี้ยกนะ
ครับผม
แล้วก็ตีมา ตีมาไม่มีลูกไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่มี
อ่าจบการต่อสู้ก็ไม่มีอะไรนะ
ไม่มีครับ
อืม งั้นก็ต้องเล่นวิธีอื่นแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่า อืมอืมอันนี้น่าจะได้ ทำทำทำได้ไหม อืม อ่ะ ทำไร
โอ้
ตัว double symbol แล้วก็มันจะหยุดเลยเนาะ
ใช่ครับ
เอาตัวนั้นแหละตอนแรกว่าจะทำลายงูไม่ทำลายแล้วให้งูนอนดีกว่า
อืม เดี๋ยวผมเปิดแป๊บ โอเค ผ่านเลย
ฮู้เป่าปากแป๊บนึงลูกโอ้เครียดเครียดเกมตึงอีกแล้วกลับมาตึงแล้ว ตึงแล้วเนี่ยตึงแล้ว
มือตั้งหกใบนี่ผมเหลือสองใบเอง ตัวตัวจั่วไม่มาเลยเว้ย ลำบากลำบาก
โอ้แต่มีเบรฟแล้วอ่ะผมก็สู้ยากแล้วเนี่ย
อืม
เซฟิโรแอลีถ้าเอามาเนี่ยได้กดได้กดแน่นอนตอนนี้ได้กดแน่ๆอืม เขา refresh ไม่ได้เขาลงมานอน อืม อ่ะลองลองดูใบนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหลตาย ใบนี้แหละเอามาเอามายื้อก่อน เซอร์ฟิโลแอลิสอีกแล้ว
เออมาอีกแล้ว
แล้วก็ต้องแช่สองตัวนั้นเหมือนเดิมนี่ถ้าเกิดแจ็คพอตนะ ตีหาพี่เดย์แล้วมันคอร์สเก้าขึ้นนี้คือฮาเลยนะ <laughs> ไม่ไม่
<laughs>
อ่ะแอลิสมาแล้วก็ถือว่าเล่นประมาณนี้แหละเล่นเล่นตึงๆไปก่อนตั้งแมตช์นึงไม่เป็นไรตีเช็ค
เก้าไหมสี่ครับ
อ่านอนสองตัวเดิม
แย่เลยอืม รับไลท์ อืม
ไล่แท้อีกแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้โห เดี๋ยวจะโดนยกอีกไหมไม่รู้อ่าตีดูสิตีนี่
รับไลท์
เมื่อกี้จะเปิดเบอร์เลยเหรอ
<laughs> รับไลท์รับไลท์
เอาผ่าน turn ครับผ่าน turn ตึงตึง
โอ้ย
ตึงตึง
ข้อรอเฟส โดนผนึกสองตัวเมทัลลิเฟอร์นี่สุดยอดไปเลย อืม เอ่อ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอะไรกันนะครับเนี่ย อืม
นี้นี้ตั้งแต่เล่นมานะกับพี่ดีนะตั้งแต่ครั้งแรกสุดนะ <laughs> มีครั้งนี้ที่ว่าดูดูดีหน่อยสำหรับผม
<laughs>
<laughs> ครั้ง
เมื่ออัญเชิญก็อ่อนแรงอืม
อ่อนแรงขอเป็น Imagine หรือกรงเล็บที่หกหรือหมูกระมอนหมูพมรอะไรประมาณนั้น
อ่าฮะ ก็ต้องลงแล้วล่ะ กรงเล็บวิหกครับ
เอาวันนี้ติดกรงเล็บที่หกเหรอว้าว
อ่าเป็นจักรพรรดิเทพและกรงเล็บวิหกนะครับ
โอเคได้ถือว่าได้เลยอย่างนี้
จ่ายแปดจ่ายหนักมากต้องลงสดโห อัญเชิญเพื่อนเชิญครับเอฟเฟกต์ ปั๊มคอหน่อย
เขา เขาบูสต์ใช่ไหม
ขอบรูสครับ อืม
ไอ้นี้ไอ้นี้ตีจบนี้ไอ้นี้ตีจบแล้วก็ลุกใช่ไหมยิงไลท์เนาะ
แอรี ใช่แล้ว
โอ้มีมีสิทธิ์เลยมีสิทธิ์ปิดได้เลยนะครับเนี่ยอย่างเนี้ยมีสิทธิ์ปิดได้เลย
ทิ้งมือทิ้งมือเบฟผม power เท่าไหร่กันบ้าง บี พี เท่าไหร่กันบ้างครับ
อ่าเดี๋ยวนะครับ power เหรอมีสองหมื่นกับหมื่นเดียวครับ
สองหมื่นกับหมื่นเดียวไม่มีรับผลทุกอย่างสองหมื่นกับหมื่นเดียว หนึ่งสองตรงนี้จักรพรรดิหมดละหนึ่งสอง หนึ่งสองจะบล็อกบล็อกไม่ได้ต้องส่งคอไปเขาอาจจะจบ step ได้ ตีลุกควรจะลุก ควรจะลุก เขาไม่มีอะไรบล็อกอยู่แล้ว อืม
อย่าบอกว่าตียกอีกนะ
อืมก็อาจจะต้องยกหรือเปล่า
จะให้ผมให้ผมลงสดทุกครั้งเลยเหรอ
<laughs> หรือทำลายไปเลย
ทำลายไปเลย
ถ้าทำลายไปเลย
ทำลายไปเลยง่ายกว่า
ถ้าทำลายไปเลยสามสี่ห้าคอไม่พอ
อะไรคอบูจะไม่พออีกเหรอ
อืม ตัวนี้จ่ายตั้งแปดเลยนะเนี่ย
<laughs>
มียก <laughs> ยอมสละจักรพรรดิเทพออกตัวนี้เลเวลสอง เลเวลสอง ตายคอไปวอยเขาไม่ทำอะไรแล้วมั้ง
มันจะมีทุกอย่างไม่ได้นะ หมายถึงผมนะ
อืม ตียก สองเจม โอเค โอเค ไป โจมตีดีดขึ้นมือหน่อย
ตียกเนาะ
ยกครับ
วิว อ่ะขอแฟดแล้วกันถ้างั้น
ครับผม
เดล
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ฮะ
แป๊บหนึ่งนะ
อะไรครับ
เออรวมร่างไว้ก่อนดีไหมวะ
เอาแล้วมัน
มันจะรวมสองห้า ตัวนอนตัวนอนรวมร่างได้ไหม
ได้สิ แต่ว่าแต่ก็ตีแต่ก็ตีไม่ได้นะแต่ว่ารวมร่างได้รวมร่างเผื่อๆไว้ใช่ไหม
ได้เนาะ อ่ารวมร่างเพิ่มเพิ่มอ่าเผื่อเผื่อไว้เพิ่ม บี พี ไว้
อ๋อโอเค อ่ะก็ยังลุยเหมือนเดิมนะ
ครับวิ่งไป
เดลต้าบาเรียแบบ Limited Edition Revival นั่นเอง ใน turn นี้ไม่เสีย
ครับผม
life จากสี่ขึ้นและโดยเอฟเฟกต์คู่แข่ง
เอฟเฟกต์ก็ไม่ได้
ไม่ได้ turn นี้นะ
โอ้ยอย่างนี้ได้ลุกไหมเนี่ยไม่ได้เนาะเพื่อเพื่อเพื่อฟื้น
ไม่ได้ลุกแหละถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้ยิงก็ไม่ได้ลุกใช่ไหม
สามารถส่งคอไลฟ์เพื่อฟื้นอ่าไม่ได้ครับไม่ได้
เพื่อใช่ไหม
เอาเลย
ตึงตึงตึงเกมตึงอีกแล้ว <laughs> ขอ step ดอ step อ่าฮะ life มีเท่าไหร่มีสองเหรอ
สองเอง
เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดเป็นราศีงู งูที่เป็นดาราจักรเราตัดไม่ได้ แต่ว่าเงื่อนไขคือต้องโดนทำลายอ่าฮะนอนบทแบบนี้ นอนบทแบบนี้ อมลูกอมแป๊บหนึ่ง แสดงว่าถ้าเป็นงูอันนี้เราเดานะเราจากการวิเคราะห์แยกแยะคิดวิเคราะห์แยกแยะนี้ถ้าเป็นงูเขาเปิดไม่ได้แน่นอน เปิดไม่ได้แน่นอนแล้ว แสดงว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช่นุกก็ต้องขอการยุด turn ซึ่งแน่นอนว่าเราต้องแช่ไอเปลี่ยนจากไอตัวนั้นเป็นตัวที่ brave อยู่แล้ว เอาเอาเล่น play safe มั่งรอบนี้ลงตัวอีกตัวหนึ่งมั่ง เวลเจ สามอ่าสองสามห้าเจ็ดสิบเอ็ดสิบสามตีบอได
อืม
แล้วก็
สิบสามอืม
อ่าเดี๋ยวนะ งูถ้าลงมาใหม่มันนู้นได้มันยกสปีดได้ตัวหนึ่งมันยกได้ทุกตัวไหมผมถามพี่ก่อน
ยกได้หมดเลย
ยกได้หมดเลยก็อ่ายกไอตัวที่ ที่ double symbol ไหมเอ้ยเดี๋ยวนะตัวนั้นลงมามันถอดคอใช่ไหม
ใช่
ลงมาถอดคอเหรอ เดี๋ยวนะขอขอดูนิดนึงลงมาถอดคอแสดงว่ามี skill ต่ออัญเชิญเราก็โอกาสที่จะแพ้สูงอีกโดนถอดคองูลงมา งูลงมาถ้าเรายกไปงูได้ยืนอืมไปอีกนกถ้าเกิดเรายกมาได้คอบูทโอ้ตายชีวิต แสดงว่าเราไม่สมควรยกสักตัวหนึ่งแต่มันบังคับนะเดี๋ยวนะ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน <laughs>
อืม
อืมแต่เขาจะ refresh ได้แน่นอนหนึ่งตัวเพราะเราชี้ได้แค่สอง หนึ่งสองสาม เจ็ด ถ้าเราวางอย่างนี้ เออไม่ว่าจะโดนวิธีไหนก็ลำบากหมดเลยแฮะ บังคับยก ยก บังคับยกด้วยนะไม่ใช่ว่านู้นเลยบังคับยกด้วยอ่ะ อ่ะ late late game late game เซฟิโรแอลิสเลย เอาชัวร์ไว้ก่อนดีกว่า อ่ะพี่เดพี่เดผมถามอย่างนี้เลยดีกว่าเพื่อความชัวร์คอกี่เม็ด
ฮะ
คอใน reserve มีกี่เม็ด
ศูนย์เมตร
ศูนย์เม็ด ศูนย์เม็ด burst ตอนนี้ ใน battle ไทยถ้าเกิดจะเปิดได้เนี่ย ต้องเป็น burst เมื่อตี burst เมื่อเพิ่มมือ burst เมื่อ skill อัญเชิญเมื่อ burst เมื่อโดนตัดแล้วก็งูเมื่อโดนทำลาย เมื่อโดนทำลายน่าจะนู้นสุด อ่ะผมวัดใจเลยพี่เด ผมวัดใจเลยผมพูดเลย
อืม
ผมจะไม่ขยับเคเยนคอแม้แต่ใบเดียวแล้วไม่ให้พี่เดขยับด้วยผมก็จะไม่ขยับแล้ว
ครับผม
สี่เม็ด ใช้แฟดอะไรไม่ได้แล้ว
สี่
เพราะว่าตอนนี้พี่เดไม่มีใน reserve นะ
อืม
อ่าโอเคแสดงว่าไม่สามารถจ่ายคอได้แล้วจ่ายบนสปิริต ultimate ก็ไม่ได้ผมเองก็ไม่ได้เหมือนกัน จะปิดแล้ว ต้องเป็น final turn แล้วเพราะว่าผมเองก็ตอนนี้ผมไม่สามารถย้ายได้แล้วต่อให้ผมมี
อืม
magic turn หน้าหรือผมมี Accel ผมก็ไล่ไม่ได้แล้วไม่มี Accel ไหนที่หยุด turn ได้แน่นอนแล้วของผม
ครับผม
อ่ะทางเรามาวัดดวงกันเลยไอ้นี้ตีไม่เช็คแล้วนะ ตีไม่เช็คแล้วเลเวลหลุดแล้วนะครับผมยาวแค่ปริมาณแล้วถ้าชนะได้ก็จบชนะไม่ได้ก็พี่เดชนะไปเลย final turn ประกาศแล้ว เซฟิโรแอลิตี
ครับไม่แฟดครับ
ไม่แฝดก็ไม่แฝดเหมือนกันครับผมก็แฝดไม่ได้แล้ว <laughs> ไม่ใช่พี่เดแฝดผมก็แฝดไม่ได้แล้ว
รับไล่รับไล่
<laughs>
มีคอหนึ่งเม็ดแล้ว
อ่าหนึ่งเม็ดเดี๋ยวนะหนึ่งเม็ด Battle Spirit มันไล่อะไรได้บ้างเนี่ยหนึ่งเม็ด อ่ะ ตีอ่าเมทัลิเฟอร์
ก็ไม่มีตัวบล็อกครับรับครับ
อ่าครั้งแรกในรอบ
เรียบร้อย
สองสัปดาห์
มือบอด จัวมาจากอีบาจินนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเมื่อทำถูกทำลาย
อ่าเป็นงูจริงด้วยใช่ไหม
เหลือหนึ่งลายได้ไหม เหลือหนึ่งมีใบนี้ครับลายได้ครับ Poison Blade ครับ
อุ้ย
แต่ก็หยุดได้แค่สปิริตนะครับ
แต่
เขาตีเมตตีอยู่ดี
อ๋อมันมันอะไรมันทำไมนะต่อยไปเมื่อกี้มันหยุดเหรอหยุดการตีเหรอ
มันจะไม่เจ็บจากอ่าพวกสปิริตที่มีคอแค่เม็ดเดียวอะไรเงี้ย
อ๋อ อืมอืม
ถ้าซีลอยู่คือถอดคอให้เหลือให้เหลือเม็ดเดียว
อืมอืม ใบเนี้ยมันเป็นดาบสองคมนั่นแหละคือคือถ้าเกิดเราถอดคอไม่ได้อะตัวเราเองก็จะแฝงไม่ได้เหมือนกัน
ถอดไม่ได้อืม ครับ ถอดไม่ได้
อืม ไม่มีวิธีไม่มีวิธีเล่นใดๆแล้วถ้าเกิดตัวนี้อมคอไว้ที่เลเวลสูงสุดนะ ถือว่าเป็นท่าปิดเป็นท่าปิดที่ว่าแบบ
อืม
มีความเสี่ยงแต่ว่าเป็นความเสี่ยงที่ว่าต้องบอกว่าในแง่ของเกมการ์ดและสนุกเพราะว่าวัดใจกันเลยครับแบบเมื่อกี้
อ่า ก็มีแค่เบิร์ดวอล ได้ฟื้นหนึ่ง จะตีสองตัวก็ไม่ตาย
เออใช่เบิร์ดวอลอ่าต้องเป็นเบิร์ดวอลใช่ใช่
ถูกไหม อืม เบิร์ดวอลนะครับเสียไรก็ฟื้นก็จะไม่แพ้
แต่ อืมก็โชคดีไปนะครับที่เป็นงู <laughs> ปลด
<laughs>
ปลดแอกได้แล้วปลดแอกได้แล้ว หลังจากที่แพ้มาแบบ
เย้
หลังจากที่แพ้มาแบบว่าเยอะมากนะอันนี้คือ เทปที่ไม่ได้ลงก็มีอีกนะไม่ใช่ว่าน้องเขามาดูว่าโอ้ยพี่ลงห้าคลิปหกคลิปชนะแล้วไม่ใช่นะคือแข่งกันเป็นสิบแล้วเนี่ยแต่ว่าชนะตาที่หนึ่งกับตาที่สิบแบบเนี้ย <laughs> คือระหว่างระหว่างทางเนี่ยไม่ชนะนะ
ครับผม อืม อ่ารายการรายการ
อืมก็
พอไม่พอนะครับไอ้นี่ก็โดนตกดอกไป ถ้าจั่วตัวนี้ได้ยังพอไหว
อ๋อเอามานู้นนะ
อ่า จะต้องไม่ต้องลงนกไง
ก็ถือว่า
ลงตัวนี้ไปแทน ไปกองเลขที่หกเหมือนกัน
อ๋อแสดงว่าแอร์ไอตัวแอร์ลินี่เพิ่มเพิ่มเผ่ากรงเล็บวิหกมาก็ไม่ได้ว่าจะแบบเก่งกาจมากนะเพราะว่าพอเพิ่มเผ่ามาแล้วเนี่ยกลายว่าพอเผ่าเยอะขึ้นเนี่ยกรงเล็บวิหกของภาคใหม่มันก็เยอะอยู่นะ เยอะอยู่เยอะอยู่
เยอะครับก็ตัวตัวนี้ก็มีพอดีบังเอิญด้วยแหละบังเอิญว่ามีบังเอิญว่าใส่ ก็จะแฟดมาโดดบล็อกได้อะไรเงี้ยแล้วก็ได้ยกได้ ส่งคอไลท์ไป reserve ได้นะครับก็เป็นตัวกันอีกตัวหนึ่งที่ดีอีกตัวหนึ่งนะ
อืม
พยายามปั๊มคออยู่จั่วไม่เจอนะครับ
อืม ก็โอเคขอบคุณพี่เดมากนะครับก็เป็นคลิปคุณภาพอีกหนึ่งคลิปนะที่ว่าได้โชว์ของได้ได้ตึงๆเกมเกมตึงๆอะครับถ้าเกิดเป็นภาษาตอนนี้คือเกมมันตึงอะมันแบบเครียดแหละเล่นกันแต่ว่ามันสนุกความเครียดนี่มันได้ความสนุกเข้ามาด้วยมันเหมือนเราได้เล่นแข่งขันจริงๆนะ
ครับผม
โอเคได้ก็ ขอบคุณพี่เดมากแล้วก็หวังว่าโอกาสหน้าก็มีอีกเรื่อยๆนะเพราะว่า work from home อย่างนี้ก็น่าจะได้เล่นแต่ก็คงไม่ไม่รบกวนบ่อยนะครับอาจจะสัปดาห์หนึ่งเนี่ย exclusive สักสองวันก็โอเคแล้ว
ครับผมได้
ได้โอเค
ถ้าว่างก็จะมาเล่นด้วยครับผม
ก็ได้นะเผื่อพี่เดย์ได้ไปโมหรือผมก็ได้ไปโมใหม่นะ
<laughs>
<laughs> โอเคพี่เดย์งั้นก็ขอบคุณมากนะครับแล้วเดี๋ยวมีโอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่แล้วก็ขอบคุณน้องๆที่รับชมมาถึงณจุดๆนี้ด้วยนะ
ขอบคุณที่รับชมครับคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ
ครับผมพี่เดย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ